ผัดอะไรคะ ผัดผงกะหรี่
ผงกะหรี่
ผัดกุ้งผัดผงกะหรี่
ไหม
โอเค โอเค
ดีเนาะ
อร่อย อร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยมากเลย
อร่อย อร่อยจริง
ๆ อร่อย ผัดกุ้งไม่อร่อยก็ละผัดอร่อย
เออ อร่อยจริง
ๆ แอมเอาอะไร ใบตังโอ
ใบตังโอ ใบตังสาย ใบตังโอ เออ
ใช่
ทำไมเขาเรียกคือกัน บ้านไทย เทพเป็นเรียกตังโอไว้มันใบใหญ่ๆ
ใบกรุงเทพฯ เอิ้นขึ้นฉ่ายนะ เออ สามชื่อน่ะนะ กรุงเทพฯ ไม่ได้เรียกอะไรเด้ ตังโอตังสายคือเองเด้
อิงตักให้ไอ้
เนี่ย โป๊ะ โป๊ะ ได้ 4 อันไหนไหมเนาะ 4 นาที
โอ๊ะ กะหรี่ยกครัว <laughs> อย่าบอกกะหรี่ยกครัวนะ
กะหรี่ยกกระทะ โอ้ย ยกกระทะ ยกครัวมันก็เรียบร้อย กะหรี่ยกกระทะ
บอกกะอย่านะ
ยกกระทะเนาะ น่ากินไหมล่ะ กุ้งผัดผงกะหรี่เนาะ น่าอร่อยเนาะ